啊？我开了，我开了，我开了。
你要么水？这个买的。
嗯。这配你还要婆ในเครื่องแบบของ我走个那个，ใส่เป็นอะนะ เป็นอะนะ你们个喜欢啊？เนยกับป้นปืน <laughs> เปิดไม่ได้คนเยอะ อาดาป้นระเบิดอ่ะ ขย่อหรอเพื่อนเนี่ย <laughs> 老二，你不是比老贵吗？我现在我找个那个。เป็นนางยังคือมาปิดปากครับผู้สาว ผู้สาวไม่กล้าเปิดนะคะ 个啥？走。啊那个找老鬼啊！ <laughs> กูกลัว กูกลัวคนในเครื่องแบบ เยอะตอนไหนอ๋อก็พวกมึงไม่มีผัวนี่กูหาให้เอาไหม ดีกว่านี้เนี่ย หาจากไหน คิดถึงนะกลับมาได้ไหมกลับไปไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าคุณคือใคร 该要啊，侬这个是报名字了，那个要，人是多啊。โปรดแจ้งชื่อด้วยนะคะ好想你ลาออก อีสัตว์ ทุกวันนี้พวกมึงก็เนรเทศกูออกจากกลุ่มอยู่แล้วนี่这波กาแฟยัง是คิดถึงนะอ๋อ ล้างนะ คิดไปเองนะเตงทุกคนรอกินไก่ดำนะ ในกลางกินไก่ดำ ก็吃鸡屁股啊，吃鸡吃鸡食。อยากได้ไหมสักคนที่ดีต่อใจ ได้หมดถ้ากินได้ พวกที่อยู่หลังกูก็กินได้พวกอยู่ข้างในยิ่งกินได้เลยมึง อร่อย มึงจะเอาข้างในหรือข้างนอก对呀，坐车回家坐的屁股麻，坐到腰酸背痛。
是你家要老鬼啊，我找你个，啊了喽哎，要离啦，那要么就说嘛。这个奶是老子啊，进个东个就会上上，进个东国人的。 <laughs> กูก็ไม่เอามึง กูอยู่อย่างเงี้ยแหละ 还在的，在那上面啊。侬肯得？还是来伢，还来伢，一路平安，谢谢喽。OK，OK。热热热热死，热到疯了。